ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปัญหาใหญ่อาร์เนอร์ สล็อตเหตุผลที่แท็กติกลิเวอร์พูลล้มเหลวในซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลแพ้แล้ว เจ็ด เกมจาก สิบ แมตช์หลังสุดและนั่นแสดงให้เห็นว่าแท็กติกของอาร์เนอร์ สล็อตผิดพลาดแต่เคล็ดลับในการเรียกฟอร์มกลับคืนมาไม่ใช่เพียงแค่กลับไปใช้สิ่งที่เคยได้ผลในอดีตหลังจากฟอร์มดีขึ้นชั่วคราวลิเวอร์พูลก็กลับมาโดนวิจารณ์ว่ากำลังวิกฤตอีกครั้งในช่วงพักเบรกทีมชาติ เก้า เดือนหลังจากชัยชนะอันน่าตื่นตาตื่นใจ สองต่อศูนย์ ที่เอทัสโค้ชอาร์เนอร์กลับเห็นทีมของเขาถูกทัพเรือใบสีฟ้าโชว์ฟอร์มได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนจนแพ้ ศูนย์ต่อสาม ที่สนามเดียวกันมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยากจะทำใจยอมรับจากขุมกำลังเก่าที่เคยแข็งแกร่งกลายเป็นสะดุดกับขุมกำลังที่ทำให้สโมสรทุ่มเงินมหาศาลผลงานที่โดดเด่นในเกมชนะแอสตันวิลล่ากับเรอัลมาดริดส่วนใหญ่ถูกมองว่าจากการใช้ผู้เล่นตัวจริงจากฤดูกาลที่แล้วโดยเฉพาะสามประสานแดนกลางแล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้แท็กติกของลิเวอร์พูลล้มเหลวในช่วงต้นฤดูกาลนี้และพวกเขาจะสามารถกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้หรือไม่นี่เป็นสิ่งที่สาวกเดอะคอปต้องพิจารณาไปด้วยกัน หนึ่ง สิ่งที่เคยได้ผลแต่กลับใช้ไม่ได้ผลการควบคุมเกมเป็นคำที่โดดเด่นในฤดูกาลเปิดตัวของโค้ชอาร์เนอร์แต่แม้ว่าคำนี้จะทำให้หลายคนจินตนาการถึงการจ่ายบอลช้าๆไปด้านข้างแต่สิ่งที่ปรากฏจริงกลับไม่ใช่แบบนั้น ลิเวอร์พูลเป็นเจ้าแห่งการควบคุมจังหวะเกมไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับบอลการเพรสซิ่งสูงหรือการตั้งรับต่ำแบบเหนียวแน่นพวกเขากำหนดจังหวะเกมได้ตลอดทั้งการแข่งขันสามารถปรับขึ้นลงตามต้องการ ยกตัวอย่างเช่นแมตช์ชนะสเปอร์ หกต่อสาม พวกเขาไล่นำ ห้าต่อหนึ่ง อย่างรวดเร็วจากนั้นก็ชะลอเกมลงแต่เมื่อไก่เดือยทองไล่มาเป็น ห้าต่อสาม หงส์แดงก็เร่งเกมขึ้นอีกครั้งและยิงประตูที่หกทำให้ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการหนึ่งในวิธีปรับจังหวะที่เป็นเอกลักษณ์คือการใช้วิธีขึ้นกลับทะลุบอลจะถูกลำเลียงขึ้นไปอย่างช้าๆข้ามแนวรับเพื่อดึงแรงกดดันจากคู่แข่งจากนั้นบอลผ่านไปยังโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ถอยตามลงมาและดึงกองหลังออกจากพื้นที่ขณะที่เพื่อนร่วมทีมเริ่มวิ่งทะลุช่องว่างที่เขาสร้างขึ้น สอง เทรนต์ ร็อบโบและกราเฟนแบร์กการขาดหายไปส่งผลอย่างไร การขาดหายไปของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนส่งผลกระทบกับความสามารถในการจ่ายบอลทะลุจากแนวรับของลิเวอร์พูลแถมการที่แอนดรูโรเบิร์ตสันโดน drop ยิ่งทำให้หงส์แดงสูญเสียการผ่านบอลเด็ดๆจากฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งแม้โรโบจะทำผลงานได้ดีขึ้นและกลับมายึดตัวจริงได้อีกครั้งแต่ด้วยอายุและระดับความฟิตของนักเตะไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นให้มั่นคงตลอดทั้งเกมและนั่นส่งผลให้เกมรับและรุกฝั่งซ้ายด้อยประสิทธิภาพลงการขาดการผ่านบอลจากริมเส้นที่แม่นยำส่งผลให้อเล็กซานเดอร์อีซักและอูโกเอกิติเก้ ที่มีทั้งความสูงและสัญชาตญาณหน้าเป้าขนาดแท้ก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากจุดนี้เพราะบอลไม่ถึงพวกเขาขณะที่แผงกลางจะเห็นได้ว่ากราเฟนแบกทำผลงานไม่โดดเด่นเหมือนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจังหวะการครองบอลการพลิกเกมและการจ่ายบอลทะลุแนวรับคู่แข่งแทบไม่มีให้เห็นในซีซั่นนี้แต่ที่ดีขึ้นมาหน่อยก็คือการยิงประตูการที่ไม่มีเทรนทำให้ทีมขาดจังหวะทีเด็ดทีขาดในเรื่องการเปิดบอลโรเบิร์ตสันฟอร์มไม่นิ่งเหมือนเดิมและกราเฟนแบกไม่สามารถผลิตผลงานได้อย่างที่คาดหวังนั่นจึงเป็นปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถแสดงผลงานชั้นยอดออกมาได้เต็มที่ สาม คู่แข่งจับทางสไตล์การเล่นลิเวอร์พูลได้ตอนนี้ทีมคู่แข่งรู้แล้วว่าการที่จะสู้กับลิเวอร์พูลในแดนบนคงเป็นเรื่องยากดังนั้นพวกเขาเลือกที่จะไม่ใช้แท็กติกแบบนี้อีกแล้วโดยเน้นการเล่นที่เหนียวแน่นและรอจังหวะตัดบอลหรือการขึ้นเกมที่ผิดพลาดของหงแดงจากนั้นก็สวนกลับแท็กติกของลิเวอร์พูลที่เน้นให้แนวรับดันขึ้นสูงจึงมักจะโดนคู่แข่งโจมตีด้วยจังหวะการสวนกลับเร็วหรือการเล่นบอลโยนยาวซึ่งนั่นทำให้ทีมต้องเจอกับสถานการณ์ยากลำบากในการรับมือและส่งผลให้เสียระบบทุกครั้งที่เจอกับการเล่นแบบนี้การที่สโมสรตัดสินใจซื้อฟลอเรนเวียตเข้ามาเพราะหวังจะใช้พรสวรรค์ในฐานะเพลย์เมเกอร์ของนักเตะจัดการกับแนวรับคู่แข่งที่ยืนต่ำแต่กลายเป็นว่าจอมทัพชาวเยอรมันไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้แถมยังโดนคู่แข่งจับทางการเล่นได้ด้วย ยิ่งทำให้เจ้าตัวต้องเจอกับงานยากลำบากและส่งผลไปถึงฟอร์มโดยรวมของเดอะเรดด้วยแนวคิดของโค้ชอาร์เนอร์ที่จะให้ทีมเล่นแบบหมุนเวียนตำแหน่งอย่างลื่นไหลภายในโครงสร้างการโจมตีที่หลากหลายเพื่อทำให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสับสนและสร้างความได้เปรียบในกรอบเขตโทษแต่ไอเดียดังกล่าวยังไม่สำลิดผลและนั่นจึงเป็นที่มาของผลงานสะดุดติดติดขัดขัดของทีมในเวลานี้ สี่ เน้นการเจาะแนวรับคู่แข่งที่ยืนต่ำแต่ไม่สำเร็จลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สร้างโอกาสได้มากกว่าทีมอื่นในลีกแต่ไม่ได้หมายความว่าแท็กติกแบบนี้ได้ผลจริงๆเพราะประตูของหงส์แดงส่วนใหญ่เกิดจากการส่งผู้เล่นจำนวนมากขึ้นไปโจมตีตอนที่ตามหลังในช่วงท้ายเกมบ่อยครั้งที่ลิเวอร์พูลพยายามเจาะแนวรับคู่แข่งที่ยืนต่ำแต่ล้มเหลวและการส่งบอลพลาดแค่ครั้งเดียวก็ทำให้โดนโต้กลับและบางครั้งก็เสียหายจนถึงขั้นโดนเจาะตาข่ายหนึ่งในเหตุผลที่เป็นแบบนั้นเพราะทีมเปิดพื้นที่เยอะมากจึงทำให้คู่แข่งได้ประโยชน์จากจุดนี้ลองนึกภาพในเกมที่เสียประตูที่สองให้กับเบรนท์ฟอร์ดแพ้สองต่อสามพวกเขาสามารถเล่นชิ่ง หนึ่งสอง เจาะเข้าไปทำประตูได้แบบสบายๆเป็นต้นสิ่งเหล่านี้ทำให้คู่แข่งเห็นจุดอ่อนของทีมและพยายามเล่นเกมรับให้เหนียวแน่นเพื่อรอจังหวะตัดบอลหรือการเล่นที่ผิดพลาดในเกมรุกของหงส์แดงและจัดการโจมตีทันทีนี่คือสถานการณ์ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจะได้เห็นอยู่บ่อยๆในฤดูกาลนี้และโค้ชอาร์เนอร์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแก้ไขความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆและการเล่นเกมรับที่จะไม่เปิดพื้นที่เยอะซึ่งเป็นจุดที่คู่แข่งจ้องเล่นงานพวกเขาตลอด ห้า แล้วจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง ลิเวอร์พูลพยายามเป็นฝ่ายเล่นเกมรุกโดยปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นในช่วงซัมเมอร์ แต่การเล่นแบบเน้นครองพื้นที่นี้ทำให้คู่แข่งสามารถกำหนดจังหวะของเกมได้ ไม่ใช่หงส์แดงและนี่คือปัญหาที่ต้องแก้ไขให้ได้ คู่แข่งรู้แล้วว่าลิเวอร์พูลตั้งใจจะเล่นตามวิธีเฉพาะนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถปรับตัวและพยายามที่จะทำให้เกมอยู่ในจังหวะการเล่นของพวกเขา ผลกระทบนี้มักทวีคูณเมื่อลิเวอร์พูลเสียประตูแรกไปก่อน ฤดูกาลนี้เรามักเห็นทีมของโค้ชอาร์เนอร์เล่นเกมตามที่คู่แข่งบ่อยมาก ขณะที่ต้องพยายามเร่งเครื่องเพื่อทวงประตูคืนและกลับสู่เกม ซึ่งทำให้นักเตะเสียพลังงานเยอะมากและบางแมตช์ก็เสียสมาธิ รวมทั้งเสียจังหวะจนโดนเปิดช่องว่างให้คู่แข่งโจมตี แม้ว่ามีบางเกมที่ลิเวอร์พูลสามารถกำหนดจังหวะของเกมได้อย่างชัดเจน แต่ทั้งหมดเกิดขึ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แก่แมตช์กับแอตเลติโกมาดริด ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและเรอัลมาดริด ซึ่งพวกเขาชนะเกมเหล่านั้น ขณะที่ในการเล่นศึกพรีเมียร์ลีกยกเว้นแมตช์ชนะแอสตันวิลล่าซึ่งยึดติดกับแท็กติกของตัวเอง จนกลายเป็นเล่นตามเกมของลิเวอร์พูลทัพหงส์แดงแทบไม่สามารถควบคุมคู่แข่งได้เลย ถ้าหากลิเวอร์พูลต้องการเรียกฟอร์มเก่งกลับมา พวกเขาจำเป็นต้องหารูปแบบการเล่นที่ไม่เพียงเหมาะกับทีมของตัวเอง แต่ยังเหมาะกับพรีเมียร์ลีกด้วย เพราะหากทีมสามารถกำหนดจังหวะของเกมโอกาสชนะย่อมมีสูงกว่า แน่นอนว่าลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นและแท็กติกในฤดูกาลนี้ ขณะเดียวกันคู่แข่งรู้วิธีการรับมือกับพวกเขา นั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่หงส์แดงไม่สามารถกลับไปควบคุมจังหวะเกมได้ง่ายๆ คอสตาซีมีคาสโพสต์รูปภาพขอบคุณทางสโมสรลิเวอร์พูลที่ทางสโมสรได้ทำการส่งถ้วยรางวัลแชมป์พรีเมียร์ลีกจำลองให้กับเขา แม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่ได้อยู่ที่สโมสรก็ตาม ปัจจุบันตอนนี้ซิมิคาสกำลังอยู่ในสัญญายืมตัวกับโรม่าในระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลนี้นะครับ บิลรายงานว่าฮันเวียสคุณพ่อของฟอร์เรนเวียสยืนยันว่าลูกชายของเขาไม่เสียใจเลยที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลโดยเขาได้เปิดเผยถึงความรู้สึกที่แท้จริงเกี่ยวกับช่วงเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งของเขากับหงส์แดง ฟอร์เรียนเป็นเด็กหนุ่มที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองในสภาพแวดล้อมใหม่ ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปไม่ถึงหนึ่งในสามจนถึงตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดไว้ เป็นกระบวนการปรับตัวที่ปกติอย่างสมบูรณ์ โดยไม่ต้องนึกถึงในเรื่องค่าตัวในการย้ายทีมของเขาแต่อย่างใด และหากดูสถิติให้ละเอียดขึ้นคุณจะเห็นได้ว่าสถิติของฟอร์เรียนเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในเกมของเขานั้นค่อนข้างดีอยู่แล้ว เหลือเพียงแอสซิสต์และทำประตูที่รออยู่เท่านั้น ฟอร์เรียนตั้งใจก้าวไปอีกขั้นเพื่อให้เป็นนักฟุตบอลที่ดียิ่งขึ้น และเขาไม่เสียใจเลยกับการตัดสินใจเลือกย้ายมาที่นี่ เขากำลังทำผลงานได้ดีที่ลิเวอร์พูล เขาตั้งตารอการฝึกซ้อมทุกครั้ง และเขาก็ปรับตัวให้เข้ากับทีมได้ เราพอใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับสิ่งที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ จบเกมทีมชาติฮังการี สอง ทีมชาติไอร์แลนด์ สาม ปัดโถจากที่ฮังการีจะชนะแต่มาโดนนาทีบาปซะอย่างนั้นในช่วง เก้าสิบห้า นาทีทดเจ็บสุดท้ายพอดี น่าเสียดายจริงๆ เพราะฮังการีเองก็มีโอกาสเยอะมากที่จะหนีจาก สองต่อหนึ่ง เป็นสกอร์อื่นๆเพิ่มเติม ยิ่งในช่วงครึ่งหลังโอกาสเยอะมาก แต่มาตกม้าตายในจังหวะสุดท้ายที่ไม่มีความเฉียบคมมากพอ ในช่วงท้ายเกมไอร์แลนด์ทำได้ดีมาก พวกเขาคุกคามได้อย่างสม่ำเสมอ และมีโอกาสมากมายจนกระทั่งมาได้ประตูชัยในที่สุด เสียดายและเสียใจกับฮังการีและโดมินิก โซโบซไลกับมิลอส เคอร์เคสด้วยจริงๆ เพราะมันเกือบแล้วด้วยซ้ำ แฟนบอลในสนามของฮังการียังช็อกเลย แทบไม่อยากที่จะเชื่อจากจะชนะมาเสมอ จากจะเสมอถึงกับแพ้เลยทีเดียวนะครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ